ตอนนี้ก็ทุกคนก็ตื่นแล้ว แล้วก็ กำลังจะเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกเดินทาง ประมาณสัก7 โมงไม่เกิน7 โมงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ประมาณสัก6 โมงเศษๆพวกเราก็ไปกราบท่านเจ้าอาวาสนะครับถวายปัจจัยให้วัดแล้วก็ ออกเดินทางต่อ เป้าหมายวันนี้ก็คือต้องไปให้ถึงมวลยวานะครับซึ่งระยะทางที่เหลือก็ร่วมๆ100 กิโลเมตรนะครับ การปั่นจักรยานในวันนี้นะครับก็เป็นการปั่น ท่ามกลางแดดที่ร้อนเปรี้ยงๆเลยนะครับ อุณหภูมิที่สูงที่สุดที่วัดได้ ประมาณ40 กว่าองศาเซลเซียสนะครับ และที่สำคัญก็คือวันนี้มันเป็นวันที่2ของการปั่น แบบจัดเต็มนะครับนั่นก็คือปั่นทั้งวันนะครับอย่างหนักแต่ว่าด้วยอากาศที่ร้อนมากเนี่ยนะครับ มันทำให้พอใกล้เที่ยงเนี่ยนะครับ ร่างกายของผมก็เริ่มอุทธร คือตอนนี้อาการ นะครับไหล่สองข้าง ตรงนี้มันร้อนไปหมดเลย นะมือมันจะชาๆแล้วก็ <laughs> ปวดก้น แล้วก็ขาอ่อน ก็ ขอพักก่อนแป๊บหนึ่ง แต่ว่าพี่วัชระกับกาลาเลก็ยังเฉยๆมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ายังสนุกสนานยังเฮฮานะครับได้ตลอดทางไม่ว่าเวลาไหนเรื่องอะไรหรือว่ากับใครก็ตามนะครับ
ยังไหวไหมครับ
สบายมาก ค่อยๆไป
เพื่อนทิ้งไปห่างเลยนะพี่
<laughs> มาเพื่อล้างท้ายอยู่แล้ว โอ้ เหนื่อยมาก ถ้าไปต่ออีกสัก กิโลนี่สงสัยจะ ไม่ไหว เมื่อยก้น ไม่ใช่เฉพาะผมนะฮะ คนนั้นก็หมดแรงเหมือนกัน
สบู่อิมพีเรียล มาใหม่เอี่ยมใหม่อาบ คนหนึ่งคนหนึ่งอาบน้ำคนหนึ่งนวด อาบน้ำมาแล้ว
เหรอ มาซา
มาสาดเหรอโอ้นี่
ไม่อยู่ได้หายเมื่อยใช่
อันนี้เราได้72เท่าเมื่อวานเนี่ย
72 กิโล5 โมง เราจะไปที่พระสูงนู่น อีกกี่กิโลเนี่ย แล้วก็ยัง
แล้วยังเข้าไปเมืองอีก
เข้า ไปเมืองอีก30
น่าจะอีก30อ่ะ
โล
<laughs> น่าถึงค่ำๆอีกแล้ววันนี้
แล้วก็ในตอนเย็นๆวันนั้นเองขณะที่ ผมกับพี่วัดกำลังปั่นไปบนเส้นทางที่มันเป็นถนนเล็กๆที่คดเคี้ยวแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงเนินเขาย่อมๆเป็นระยะระยะตลอดเวลา คือช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ ผมกำลังต่อสู้กับความอ่อนล้าหรือว่าความต้องการที่จะยอมแพ้ของร่างกายอย่างหนัก พวกเราก็ ได้ยินเสียงซึ่งเป็นเสียงที่คุ้นเคยมาตลอดระยะเวลา2 วัน
သာဓုပါဗျာသာဓုပါဗျာသာဓုပါဗျာဟုတ်ကဲ့ဗျာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဓမ္မယုံကြီးဖောက်လို့မှာတရားဓမ္မကတိကဟောကြားရန်ဓမ္မယုံကြီးဖောက်လို့
อ๋อเขาจะสร้างวัดเพิ่ม
ဓမ္မ ယုံ ကြီးဖောက်လို့မှာ
สร้างวัดเพิ่มอีกตังที่ได้มาเขาจะสร้างไอ้แบบเนี้ยเนี่ย
ဟိုမှာဒီနိုင် ထွက်တယ် လည်းပုံ ကြီးရှိတယ်
มีรูปภาพด้วยนะครับมีรูปภาพด้วย
ဟုတ်ကဲ့သာဓုပါခင်သာဓုပါခင်
เขาพูดว่าอะไร
ဟိုခရက်နေ
เจสุတင်ပါ
ဇူးတင်တယ်သာဓုသာဓုသာဓုဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာမလေးဗျာ
เขาแห่อะไร
ไม่ใช่แห่เหมือนกับบิณฑบาตเลยครับ
อ๋อก็ไปตามบ้านแล้วก็บ้านไหนอยากทำบุญก็จะเอาของ
เดินไปทางถนนอย่างเนี้ยบ้านใครบ้านมันแล้วก็ให้ผลไม้หรือว่าส่งมาบูชาที่นี่
คือผมกำลังรู้สึกพิศวงกับสิ่งที่เราได้เจอ แล้วก็ กำลังชวนให้เราคิดหรือว่าเข้ามาทำ หน้าที่ต่อความรู้สึกของเรา นั่นก็คือว่า ทำไมบนเส้นทางที่พี่วัชระกับผมเดินทางผ่านในครั้งนี้เนี่ยนะครับ คือทุกเหตุการณ์ที่มันดักรอเราอยู่ มันเหมือนกับถูกจัดวางไว้เพื่อที่จะรอคอยหรือว่าเพื่อที่จะทำหน้าที่อะไรบางอย่างกับความรู้สึกนึกคิดกับจิตใจของเราโดยเฉพาะ ตั้งแต่ว่าทำไมพี่วัชระต้องลืมกระเป๋า ทำไมพวกเราต้องไม่ทันรถของสายการบิน ทำไมในตอนเย็นวันนั้นเราถึงได้กระเป๋าคืน ทำไมการพบกระเป๋าทำให้เราพบว่า ไม่ใช่ผู้อื่นหรอกนะครับที่ขโมยบางสิ่งบางอย่างไปจากเรา แต่ตัวเราเองต่างหากที่ขโมยความไว้วางใจของเราที่มีต่อผู้อื่น ทำไมเราต้องพบเด็กๆกลุ่มนั้นในกองขยะ ทำไมเด็กๆกลุ่มนั้นถึงพบก้อนหินเหล่านั้นก่อนที่เราจะไปถึง แล้วทำไมเขาถึงให้ลูกหินเหล่านั้นกับพวกเรา ทำไมผมถึงถูกปฏิเสธจากวัดวัดหนึ่ง เพื่อให้ได้เรียนรู้ว่าการได้รับการตอบรับจากวัดอีกวัดหนึ่งนั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างไร ทำไมเราต้องเจอกับกองบุญของชาวบ้านตลอดเส้นทาง แม้กระทั่งตอนที่เราเหนื่อยที่สุด ตอนที่ใจเราเนี่ยอยากจะไปถึงที่พักที่สุดแล้ว เราก็ยังเจอ ผมถามกับตัวเองว่า ผมต้องต่อสู้กับความอ่อนล้าของร่างกาย อีกเพียงแค่ 30 กว่ากิโลนะครับ อย่างมากก็ไม่เกิน 2-3 ทุ่ม แต่ว่าพวกเขาล่ะ พวกเขาต่อสู้มานานเท่าไหร่แล้ว ตลอดทั้งวัน เหมือนกับเรา หรือว่านานกว่านั้น คือตลอดชีวิต พวกเขาไม่อยากกลับไปถึงที่พัก เหมือนกับเราบ้างหรือยังไง หรือว่ามันมีอะไรที่มีความหมายกว่า ให้เราได้ค้นพบ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะอดทนต่อไปอีกสักนิดหนึ่ง ทำไมแม้กระทั่งการแสดงโลกของความเป็นพม่านะครับในชุมชนสุดท้าย ซึ่งเปรียบเสมือนกับละครฉากสุดท้ายก่อนที่จะปิดม่านในวันนั้นนะครับ ก็ยังเป็นฉากแสงสีเสียงของการทำบุญตักบาตร หรือว่าทั้งหมดนี้ มันคือการเชื้อเชิญให้พวกเราเข้าไปหาคำตอบ ไม่ใช่เพื่อพบว่าพวกเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเพื่อให้พวกเราได้เดินทางกลับเข้ามาตรวจสอบ ในใจของเราเอง มากกว่า
สิงห์สร้างค่าย ค่ายสร้างคนโครงการ 16 สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
วันนี้นะคะเราจะมาทำค่ายที่ โรงเรียนบ้านห้วยกระทิงค่ะตำบลพระธาตุอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากซึ่งที่เราจะไปทำให้นะคะก็จะเป็นระบบกรองน้ำด้วยวัสดุทางธรรมชาติ แล้วก็ระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นห้องสมุดดินค่ะที่เราจะไปทำให้น้องๆ
ว่าถ้าฝนไม่ตกนะ อาจจะไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้เลย คือน้องๆร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยคือมันเป็นโอกาสดีเหมือนกัน อุปสรรคก็คงทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับในตัวของหลาย ๆ คนเงี้ยครับ
โอ้ ช่วงสุดท้ายนี่มาด้วยใจอย่างเดียว วันนี้ 95 โล แต่ว่ามันมา
อีก 500ครบ100เลยกัน
หมด ช่วงขึ้นเขาอะช่วงไปวัด
ขึ้นก็ได้ลงเนี่ย
มันไม่หารกัน
นะมาถึงแล้ว95กิโล
เย้
เย้